หนึ่งไร่นี่ถือว่าใหญ่มากสำหรับคนทำร้านอาหาร
คิดแค่อยากจะมีรายได้เสริม แล้วเราก็ทำร้านเล็กๆ ผมว่าจุดขายของเราคือแทนที่จะปลูกต้นไม้อย่างอื่น มาปลูกผักซะได้ใช้ด้วย พอผมไปเปิดร้านสองปุ๊บ ผมก็ปลูกพืชผักสวนครัว ผมให้ลูกค้าเด็ดกินได้เลยอ่ะ เราเปิดร้านปุ๊บเนี่ยเด็กมานั่งทานอาหารแล้วร้องกลับบ้านหมดเลย กินเสร็จแล้วอยากกลับบ้าน
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะเราจะทำไงให้เด็กมันอยากอยู่ ก็เลยซื้อสนามเด็กเล่น
ร้านสามนี้เนื้อที่กี่ไร่คะ
สิบไร่ครับ
สิบไร่ขยายขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ร้านนี้ก็คือเน้นมีคาราโอเกะเน้นความบันเทิงมากขึ้นมีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่น
ใช่ครับ
ณตอนที่ร้านสามนี้เป็นซุ้มๆแบบนี้หรือยังคะ
ก็เป็นซุ้มแล้วครับเป็นซุ้มแล้ว
ค่ะแต่ตอนนั้นยังไม่มีบ่อ
ยังไม่มีบ่อ ตอนหลังก็มีบ่อแล้ว ก็ใส่ปลาคาร์ฟ เราก็เริ่มเฮ้ยแหมดีนะ ลูกค้าได้มีกิจกรรมเล่น เด็กก็ชอบด้วย ก็เลยมาทำที่ร้านสอง ขุดบ่ออีก แล้วก็ใส่ปลาคาร์ฟ
มีคำว่าคาเฟ่ป้าบุญด้วยเนี่ยคือสาขาไหนคะ
สาขาที่สี่ครับ คนหันมาเที่ยวคาเฟ่กันเยอะ แล้วคาเฟ่เนี่ยมันสามารถเปิดได้ตั้งแต่แปดโมงเช้า เป็นร้านอาหารไทยทั่วไปเนี่ย มันจะเปิดประมาณสักสิบโมง สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
ซึ่งมันเสียดายเวลาที่มันผ่านไปสามชั่วโมงนั้น เราก็เลยเฮ้ย อย่างนั้นมาเปลี่ยนคำว่าครัวบ้านป้าบุญอย่างเดียวเนี่ยให้มันมีคำว่าคาเฟ่ด้วย ขายกาแฟด้วย แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย ร้านสาม ร้านสี่ ร้านห้า ร้านหก ร้านเจ็ด ก็เลยมีคาเฟ่หมด
ร้านที่สามนี้คือสิบไร่ร้านที่สี่กี่ไร่คะ
แปดไร่ครับ
ร้านที่ห้า
สิบห้าไร่
ร้านที่หกค่ะ
สามสิบห้าไร่
แล้วร้านนี้
ห้าสิบสามไร่